นี่ก็เป็นคิวเที่ยงนะครับวันเสาร์สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะก็ ติดตั้งนอกสถานที่นะผมก็ถึงคิวเที่ยงนะอยู่ที่ลาดพร้าวนะผมสตรีวิทยา ซอยเจ็ดนะครับผมเป็น D-Max ตัวเก่านะกระจกเดิมก็จะมีแค่ ตัวปรับนะตัวปรับอย่างเดียวนะครับผมนี่ก็จะทำเพิ่มนะ ทำเพิ่มพับไฟฟ้าโดยใช้กระจกเดิมนะจกจกเก่ามันทำนะผมอันนี้ก็เป็นเตรียม ตัวที่เตรียมอะไรมานะก็มี ตัวชุดพับนะคู่หนึ่ง กล่องพับออโต้นะชุดใส่ไฟโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะผมตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์แยกนะผมใส่เข้าไปเดี๋ยวรอชมอีกทีนึงผมตอนติดตั้งเสร็จนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยผมก็จะรีวิวให้ชมนะผม D-Max ตัวแรกนะติดตั้งพับกระจก ไฟฟ้านะครับใช้กระจกเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็น พับออโต้นะครับ นี่ครับผม ล็อกรถปลดล็อกรถนะ D-Max ตัวแรกผมอันนี้ก็จะเป็นไออะไรเก่าอะไรเก่าที่ที่เปลี่ยนออกเนาะตัว ไส้ในนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนพับหมู ตอนนี้รีโมทกันขโมยก็ใช้งานร่วมกันได้นะ นี่ครับ ล็อกรถกระจกก็พับเก็บให้เลยนะ นี่ อันนี้วงสวิตช์เดิมมันก็จะมีแค่ตัวปรับ เด่นกระจกนะสวิตช์พับก็จะสร้างมันขึ้นมาเพิ่มนะครับแล้วก็แยกขึ้นมาไว้ตรงนี้นะผมก็ สามารถกดพับได้เหมือนกันผมเวลาเราขับนะ เข้าถนนซอยแคบนะครับผม รถสวนก็สามารถกดพับได้เลยนี่ ปรับเลนกระจกผมก็ ใช้งาน เหมือนเดิม นี่ล็อกรถ เก็บ ก็เรียบร้อยครับผม มาถึงหน้างานก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะเสร็จก็ บ่ายสองนะบ่ายสอง ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงติดตาม อยู่ที่ลาดพร้าวนะผมสตรีวิทยาสอง นี่ช่างกอบก็มาบริการให้เหมือนเดิมนะผมก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับก็เรียบร้อยขอบคุณครับ